ค่ะ
ประสาประสาน เรื่องดีๆของคนดีๆ โดยประสาร มฤคพิทักษ์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ประสาน
สวัสดีครับคุณวัชมนคุณสำราญครับสวัสดี พี่น้องผู้ฟังทุกท่านนะครับ
ท่านผู้ชมด้วยนะครับอืมผู้ชม
ได้พบกันอีก ครับ
ผู้ชม Facebook ก็เยอะนะพี่ประสาน
เอางั้นนะครับทั้งผู้ชม
อ่า
Facebook ด้วยครับต้องขอบคุณมากๆที่กรุณาติดตามนะครับ
ครับ
เราเรารู้ได้ว่าติดตามเพราะอะไรที่เราทำผิดทำพลาดเราโดนทักท้วงอันนี้เป็นเรื่องดีมากเลยนะฮะ เรื่องดีมากดูเหมือน
คุณปุ้ยทักท้วงคุณปุ้ยเหรอจอมทักท้วงเพลงเก่า
คุณคุณ คุณปุ้ยไม่ยอมทักท้วงคนแก่เอาเรื่องออกซ้ำไปออกแล้วยังเฉยอยู่เนี่ยแสดงว่าต้องการที่จะฉีกหน้าคนแก่
ไม่ใช่
อะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อีกคนอีกคนหนึ่ง
เอางั้นเหรอฮะ
วันนี้เอาวันนี้ดีกว่าพี่ประสาน
ครับว่าไงนะครับ
วันนี้จะพูดถึงเรื่องดีๆอะไรสักหน่อย
วันนี้ผมผมผมดูผมติดตามข่าวอภิปรายในสภาเรื่องพระราชกำหนดเรื่อง เงินที่จะมาใช้เนี่ยนะหนึ่งจุดเก้า
ครับครับ
ค่ะ
เก้า ล้าน หนึ่งจุดเก้า ล้านเนี่ยผมเห็นสสทั้งฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านพูดถึงเรื่องบทบาทของอสม
อ๋อ
อืม
อสม
อาสาสมัครประจำอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน
ครับ
ค่ะ
ผมก็บังเอิญผมเขียนบทความลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ฉบับเมื่อวันศุกร์นี้
อ่า
แล้วผมรู้สึกว่าเออมันมีความหมาย คืออะไรที่มันจะเกิดขึ้นแล้วมีลักษณะขนาดใหญ่คนจำนวนหนึ่งล้านสี่หมื่นคนเนี่ยมันไม่ใช่ ไม่ใช่อยู่ๆก็เกิดขึ้นมาฉับพลันทันที
อืม
แต่มันมีที่มาที่ไปที่แน่นอน
ครับ
นะฮะ อาสาสมัคร สาธารณสุขหมู่บ้านที่เป็นปราการสำคัญมาก คือหมายความว่าประเทศไทยเนี่ยนะทั้งหมดเจ็ดสิบหกจังหวัดประมาณ เก้าพันหมื่นตำบลเนี่ยนะครับนะ
ครับ
มีแล้วก็ทุกหมู่บ้านด้วย มีผู้คนที่เป็นตาสับปะรด
อืม
เป็นตาสับปะรดเป็นเขาเรียกอสมเนี่ยอยู่ทั้งหมดนะฮะหนึ่งล้านสี่หมื่นคน
อ่า
ค่ะ
หนึ่งล้านสี่หมื่นคน นี่จะเรียนว่าเวลาเกิดเหตุขึ้นมาเนี่ยครับไม่ว่าจะเหตุการณ์ตอน ที่ คนกรุงเทพแต่คือหนีกลับไปตอนใกล้สงกรานต์หรือตอนที่มาจากนะที่เราเรียกคนที่ไปทำงานที่เกาหลีใต้กลับมานะแล้วก็แตกฮือกันกลับบ้านนอกหมดหรือว่าคนที่กลับจากภูเก็ตนะออกมาเป็นหมื่นคนแล้วก็กลับไปนะครับเชื่อไหมครับว่าไม่มีใครเล็ดลอดสายตา
อืม
ของคนที่เป็นอสมได้เพราะอสมเนี่ยเขาอยู่ประจำที่ประจำถิ่น
อืม ครับ
ใครเข้าใครออกใครมากลับมาบ้านใครออกจากหมู่บ้านไปเขารู้หมด เพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องมีหน้าที่ในการ เกาะติด ทันทีที่มีคนเข้ามาเกาะติดแล้วก็เข้าไปตรวจนะพร้อมอุปกรณ์แล้วก็ แล้วถ้าถ้าพบก็ก็รายงานนะรายงานว่าพบคนที่มาจาก พื้นที่กลุ่มเสี่ยง
อืม
และถ้าแล้วก็มีการตรวจเข้าสู่ระบบการตรวจถ้าจำเป็นก็ต้องกักกันตัวอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
ในที่สุดก็เลยสามารถจะคุมได้นะครับ กลายเป็นได้รับยกย่องนะในวันที่ สิบห้า เมษายนองค์การอนามัยโลก
อืม
ก็บอกว่าอสมไทยเนี่ยเป็นวีรชนเงียบ
ครับ
วีรชนเงียบคือไม่มีชื่อไม่มีเสียงไม่รู้ด้วยใครเป็นประธานก็ไม่รู้ ใครเป็นประธานก็ไม่รู้นะเขาไม่ต้องการมีชื่อเสียงอะไรแต่เขาทำ
อืม
อ่า
หน้าที่
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่ ดับเบิลยู เอช โอ องค์การอนามัยโลกเนี่ยเขาบอกว่าบทบาทสำคัญคือค้นหากลุ่มเสี่ยงนำเข้าระบบการรักษา สองพันสองร้อยยี่สิบหก คน
อืม
นี่เมื่อ สิบห้า เมษายน ที่เดือนเดือนที่แล้วนะครับเนี่ยก็เป็นผลงานระดับโลกนะ ทีนี้ทีนี้ผมคุยกับ
อืม
หลายคนนะครับที่เขาอยู่ในวงการสาธารณสุข คุณสำราญก็รู้จักนะครับ
ครับ
หมอ หมอวิชัยโชควิวัฒน์หมอพลเดชปิ่นประทีปหมออัมพลจินดาวัฒนะ
อืม
หมอมงคลณสงขลานะครับ นะคุยเพื่อที่จะขอความรู้ ก็เลยได้ความรู้มาว่านะฮะ <coughs> เมื่อปี สองสี่เก้าหกเนี่ยนะครับ คุณหมอคนหนึ่งนะครับเดี๋ยวนี้ยังมีชีวิตอยู่อายุเก้าสิบกว่าแล้วชื่อนายแพทย์อมรนนทสุข
อืม ครับ
นะคนนี้ถือเป็นครูใหญ่ของสาธารณสุขชุมชนเลยนะครับ
ค่ะ
ไปประจำที่จังหวัดแพร่และเป็นหมอปริญญาคนเดียวชอบลงพื้นที่หาชาวบ้าน แล้วก็การคมนาคมตอนนั้นลำบากมากชาวบ้านเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยจะเข้าเมืองไปหาหมอแต่ละครั้งเนี่ยต้องจูงควายไปขายนะครับขายไร่ขายนาขายบ้านเพื่อจะได้เงินค่าหมอค่ายา
อืม
นะเพราะมันเดินทางยากเหลือเกินตอนนั้น
อืม
หมอมอนก็เลยคิดว่าเอ๊ยยังไงดี หมอคนเดียวจะไปดูคนไข้ทั้งจังหวัดเนี่ยทำไม่ได้
ค่ะ
เพราะนั้นก็นึกถึงตอนเด็กว่าเวลาไม่สบายก็ไป เข้าไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ไปหาพ่อแม่ปู่ย่าตายายแล้วท่านก็ป้อนยาลูบหัวแล้วก็หายไข้หายป่วย
ครับ
ก็เลยคิดถึงว่าเอ๊ะถ้าชาวบ้านช่วยชาวบ้านเนี่ยจะเป็นยังไง
อืม
อืมทีนี้ตอนนั้นเนี่ยชาวบ้านเขาเป็นคอหอยคอหอยไอ้เขาเรียกคอพอกนะฮะเป็นคอพอกคอพอกเพราะว่ากินเกลือที่ขาดไอโอดีน
คอพอก
ค่ะ
นะก็เลยสร้างโรงเกลือไอโอดีนอย่างง่ายๆที่จังหวัดแพร่ นะและก่อนที่จะนำไปใช้ก็มีการพ่นพ่นไอโอดีนนะแล้วก็อาศัย อาสาสาธารณสุขประจำหมู่บ้านเนี่ยที่เรียกว่าอสมเนี่ยซึ่งสร้างขึ้นในจำนวนน้อยๆภายในจังหวัดแพร่เนี่ยไปทำหน้าที่
ฮะ
พอย้ายไปอยู่เชียงใหม่ก็ไปทำโครงการนี้สร้างอาสาสมัครขึ้นมาเพื่อเป็นตัวเชื่อมระหว่างราชการกับชาวบ้านโดยเฉพาะราชการด้านสาธารณสุข
อืม
สาธารณสุขนี่คือการป้องกันนะฮะ
ครับ
นะการแพทย์นี่คือการเยียวยาแต่สาธารณสุขเป็นการป้องกัน
อืม
นี่หมอมงคลเนี่ยอธิบายเงี้ยหมอมงคลณสงขลาเป็นอดีตผู้ว่าการสาธารณสุขสมัยรัฐบาลพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ บอกว่านะวิธีการของหมออมรนั้นง่ายมาก เข้าไปในหมู่บ้านไหนพบชาวบ้านก็ตั้งคำถามลุงป้าน้าอาเนี่ยเวลาลุงเจ็บป่วยเนี่ยไปหาใครปรึกษาใคร ถ้าเขาชี้ไปที่หลังคาบ้านไหนบ้านนั้นแหละดึงเข้ามาเป็นอสม
อ๋อ
นะเป็นวิธีง่ายๆเนี่ยเฉลี่ยแล้วสิบห้าครัวเรือนก็จะมีอย่างเงี้ยหนึ่งคน
อืม
ก็เลยได้หนึ่งต่อสิบห้าขอแรงมาแล้วก็เอาความรู้ไปบอกต่อชาวบ้านโดยไม่มีเงินเดือนนะครับ
ค่ะ
นะไม่มีเงินเดือนเลยนะฮะตั้งแต่ตอนนั้น นะอาจารย์อมรบอกว่าถ้าไปให้เงินเดือนแล้วต่อจากนั้นเดี๋ยวก็จะมีการเรียกร้องเงินเดือนขึ้นอะไรขึ้น
อื
ไม่ให้เงินเดือนจิต
อืม
ม
อาสาโดยเฉพาะ
ใช่
เพราะว่าถือว่าทำหน้าที่ที่ภาคภูมิใจ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นนี่นี่คือนี่คือการตั้งคือแล้วต่อมาสมัยอาจารย์หมอเสมพริ้งพวงแก้วเนี่ยก็ได้มีการสร้างโรงพยาบาลอำเภอ ตัดงบของโรงพยาบาลจังหวัดมาเป็นงบอำเภอสร้างโรงพยาบาลอำเภอสร้างยกสร้างสถานีอนามัยทุกตำบลในเวลานั้นนะครับกลายเป็นเป็นอะไรเป็นมือมือ เป็นกลไกราชการ
ค่ะ
ครับ
เพื่อที่จะให้อสมเนี่ยไปหาชาวบ้านอีกทีหนึ่งนะฮะอันนั้นคือจุดที่สำคัญมากมาสมัย นะเพื่อนเรานะครับคุณสำราญรู้จักดีนะครับรัฐมนตรีวิทยาแก้วภราดัยเนี่ย
อืม ครับ หมอน้อย
ก็ หมอน้อยเนี่ยจัดให้สำรวจ นะสำรวจทำทะเบียนครับตอนนั้นมีแปดแสนคนที่เป็นอสม
อ๋อ
แล้วไม่ใช่เท่านั้นยังจัดเงินเดือนให้ คือผ่านมาสามสิบปีถึงมีเงินเดือนว่างั้นเถอะ
หกร้อยบาท
แล้วให้เงินเดือนหกร้อยบาทเท่านั้นเอง
อืม
นะทีนี้ก่อนที่จะเลือกตั้งไม่ไม่นานเท่าไหร่นะรัฐบาลคสชของพลเอกประยุทธ์เนี่ย ปรับเงินเดือนเป็น หนึ่งพัน บาท
ครับ
นะฮะ นี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าอสมเกิดเพราะว่านายแพทย์อมรนนทสุด
อืมอืม
ได้วางไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับ
ครับ
นายแพทย์เสมพึ่งพงแก้วก็สร้างกลไกโรงพยาบาลระดับ อำเภอและตำบลนะฮะเพื่อที่จะเป็นฐานรากที่สำคัญและก็ในวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าอสมเนี่ยเป็นเป็นอะไรเป็นเนื้อนาบุญของวงการสาธารณสุข
เออ อื ม อืม
พูดถึงยกย่องกันเยอะแยะมากมาย แล้วก็มีข้อคิดที่จะให้ได้รับเงินค่าใช้จ่ายมากกว่านี้ หนึ่งพัน บาทเนี่ยค่าน้ำมันรถค่า เสื้อผ้าก็ไม่พอแล้ว เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นบทบาทของอสมที่ทั่วโลกนะถือว่าเป็นปรากฏการณ์พิเศษซึ่งซึ่งไม่มีประเทศไหนทำได้แต่ประเทศไทยเนี่ยทำได้นะครับ
อืม หลายคนก็มีข้อคิดว่าก็โอเคแหละเงินตอบแทนก็ต้องมีบ้างอะนะ
ใช่ครับ
แต่สุดท้ายแล้วต้องรักษาจิตวิญญาณจิตอาสาเอาไว้ให้ได้
โอ้เนี่ยอันนี้สำคัญมาก
สำคัญมากเพราะไม่งั้นมันจะกลายเป็น เอ่อมัน
เป็นการรับจ้างไป
อ่าใช่ใช่
เป็นการรับจ้างทีนี้ที่ที่เป็นมาตลอดเนี่ยเป็นเรื่องของจิตอาสาเลย
ใช่
จิตวิญญาณแห่งการรับใช้
อืม
คือคนที่ไปบริการชาวบ้านนี่เขาภูมิใจนะ
ใช่
นะว่าเออเขาได้รับการยอมรับนับถือ
อืม
ว่าเขามีความรู้แนะนำนั่นโน่นนี่ได้เนี่ยเขาทำด้วยความภาคภูมิใจคือทำด้วยใจ
ครับ
นั่นเองครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นคุณูปการ
ครับ
นะฮะผมก็เลยนึกภาพต่อว่าเอ๊ะคนไทยเราเนี่ยนะมันมีชุมชนที่มีชุมชนท้องถิ่นเนี่ยเขามีศักยภาพที่เป็นจริง
ใช่
ปราการด่านหน้าที่สกัดกั้น โควิด สิบเก้าเนี่ยนะครับอย่างอย่างสำคัญที่สุดนี่ก็คืออสมนะครับก็
เอาละวันนี้ก็
ฝากไว้ให้เป็นข้อคิด
คารวะสิ่งที่อะไรนะอนามัยโลกเรียกว่าวีรชนเงียบเหรอ
วีรชนเงียบนะใช้คำเขาใช้คำว่าวีรชนเงียบนะครับเป็นสิ่งที่
อ่าอ่าอ่า โอเคนะครับก็ ขอได้รับความขอบพระคุณจากคนไทย
ครับ
นะรวมทั้งวงการอื่นๆด้วยนะแต่วันนี้เราพูดจำเพาะของอสม.